เธอคือเทวดา เทวดา
ฉันถามว่ามาทำอะไรที่นี่คะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ไอ้จอร์จแกว่าไหมตั้งแต่มันไปเป็นนักเรียนทุนแลกเปลี่ยนเกาหลีเนี่ยกลับมาปุ๊บ หูตั้งหางลู่ขึ้นเยอะเลยนะ
หูตั้งหางลู่นี่ หมา
เข้าใจ แต่ก็ไม่แคร์ พี่มะสำลีบอกแล้วว่าพี่พลอยใสอาจจะไม่ชอบผู้ชายที่สักก็ได้
กินอะไรไปวะเนี่ย
พลอยใสครับพลอยใสครับผมว่านะครับพี่มาต้องมาให้เพชรสักให้แน่ๆเลยครับ
สักทำไมอ่ะ
นั่นไงนั่นไงบอกแล้วว่าเขาไม่ชอบ
เหม็นจริง
แล้วสักลายอะไรหรอ
นั่นดูสกรีนลายด้วยนี่ถ้าลายไม่ถูกใจโดนหนักกว่านี้อีก
ฉันถามว่าสักลายอะไร
โอ้ดู หลบตาเวลาถูกซักถามตามข้อมูลในหนังสือแอลคลีโอและ ขวัญเรือนบอกไว้ว่า
มีเรื่องโกหกชัวร์
ฉันถามว่ามาสักทำไมมาสักลายอะไรแล้วทำไมถึงไม่ตอบ
อะไรใครเข้าก่อนเข้าก่อนอะไรเดี๋ยว
อะไรของมึงไหนว่าไม่สนใจมาไหมวะ อย่าบอกว่ามึงกำลังสับขาหลอกลวง
มึงก็พูดว่ามึงไม่สนใจแล้วมึงมาทำไมมึงนี่แหละที่จับขาหลอกตอกขาหลัก มึงนี่แหละตอกขาหลักมึงนี่แหละตอกขาหลอกมึง
คุณพีมานะคุณพีมะถามอะไรก็ไม่ตอบอ่ะ
พลอยใสครับคุณใจเย็นๆดีกว่านะครับผมว่าคุณอย่าไปโกรธพีมะเลยครับ
โกรธเรื่องอะไรหรอ
นั่นแน่โกรธแล้วทำเป็นไม่ยอมรับนี่ ผมรู้นะว่าคุณเนี่ย โกรธพีมะที่พีมะเนี่ยแอบไปสักมาใช่ไหมครับ
นั่นไง สักทำไม
สักลายอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนาะ
ขนาดถามว่าสักทำไมนะยังไม่ตอบเลยแล้วเขาจะตอบไหมว่าสักลายอะไรอ่ะ
คุยอะไรกันจ้าสาวๆโอ้ยพี่ไม่อยากจะเมาส์อ่ะ ก็คุณพีมะอ่ะเขารู้ว่าพี่พลอยใสไม่ชอบแต่ก็ยังแอบไปสัก
แล้วทำไมพลอยใสจะต้องไม่ชอบด้วยล่ะ
เอ้า พี่ลองนึกภาพดูนะว่าพี่จะชอบผู้ชายที่มีรอยสักไหม
โอ้ยขอให้เป็นผู้ชายเถอะสักไม่สักพี่ก็ชอบ
มันดีตรงไหนอะ
ตรงบั้นท้ายไงเฮ้ย หมายถึงผู้ชายที่สักบั้นท้ายเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุด
เลิกพูดเรื่องนี้เถอะไม่อยากจะฟังอ่ะ
นั่นไง นั่นไง ชัดเลยโอ้ยไม่อยากจะเมานะแต่พี่พลอยใสอะไม่ชอบผู้ชายที่มีรอยสักชัวร์ คุณพีมะเสร็จแน่
ใช่ พีมะเสร็จแน่
จำเอาไว้นะลูกๆหลังจากที่สักเสร็จแล้วเนี่ยอย่าไปด่าพ่อด่าแม่ใครเด็ดขาด
โอ้โหอันนี้ว่ารู้แปลว่ามันบาปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเขาจะตบเอา อีกหนึ่งข้อ ก่อนนอนจำไว้ให้ดี พอสักไปแล้วต้องอยู่ในศีลในธรรมเทวดาท่านจะได้ช่วยปกป้อง
ไม่ต้องยุ่งกับเทวดา
เอาใครจะสักก่อนเข้ามา
ตามคิวดิเจ้าพ่อใครมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนเลยดิ
เออแต่ว่ากวงนี่มีสิทธิ์เหนือพวกมึงทุกคนเพราะพวกมึงเป็นลูกหนี้กวงงั้นไม่ปล่อยเงินกูนะเว้ย
มึงอย่าลืมสิเนี่ยกูเป็นเจ้าของร้านที่มึงไปแปะโป้งกันไว้ถ้าใครแซงคิวกูเซลจี้
อย่าวู่วามถ้าพวกมึงไม่ย้ายกลับมาต่อกวงนี่นะคิดดอกเพิ่มอีก20%
พอแล้ว ลูกเอ้ย วันนี้ให้ไอ้ตัวพ่อเนี่ยมันสักก่อนแล้วกันนะลูกๆมาพรุ่งนี้แล้วกัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องเสียใจ
อ่ะ
เอาเลยนะครับ
ถกแขนเสื้อขึ้น <coughs> ว่าแต่ว่า จะสักลายอะไรกันล่ะ
มังกรเจ็ดหัวคาบแก้ว
โอ้จะสักอะไรสักได้ทุกอย่างมีมาลาช้างข้างลิงสิงโตเพลงตึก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 
แถดำแถดำแถม
จริงเหรอเสียจริงเหรอโกสักลายมังกรเจ็ดหัวคาบแก้วแล้วจะแข็งแรงเหมือนแรดป่า มีเมตตามหานิยมเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีด้วย งั้นฉันขอดูมังกรเสียกับโกหน่อยได้ป่ะ
ได้เลย
ว้ายไม่ใช่ ลายสักนะ
รวยเต็มตา
เล่นเอากวงเผไปนิด
นี่
ตัวเนี้ย ตัวรีบๆเล็กๆมีลิ้นสองแฉกด้วยเฮ้ยใช่ไอตัวที่ชอบวิ่งตัดหน้ารถหรือเปล่า
อ่าฮะ
ใช่ไอตัวที่มันชอบลากไก่สดลงไปกินในน้ำหรือเปล่า
อ่าฮะ
โอ้ยใช่ไอตัวที่ชอบวิ่งตัดหน้ารถ
แล้วลากไก่สดลงไปกินในน้ำหรือเปล่า
อ่าฮะ
โอ้โหอะไรกันวะเนี่ยพูดจนเผลเลย ดูเลยดิ ให้ไอ้สมองกวงมันไม่ได้สักมังกรคาบแก้วให้เรานี่หว่าดูไปแล้วมันคล้ายๆ หรือว่า
เข้าใจแล้วใช่ไหม
มึงจะคิดมากทำไมเดี๋ยวหัวร้านเปล่าๆนี่เขาเรียกว่าลายลูกมังกรอุรุกวัยตัวกิ้วกิ้วน่ารักแลบลิ้นแบบนี้เว้ย
โอ้โหเห็นมึงแลบลิ้นกูชัดเลยรู้แล้วว่าตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยแล้วสักตัวเล็กอย่างเงี้ยแล้วมันจะขังได้ไงเสียโก
พูดแบบนี้ไม่เชื่อเขาบอกโบราณบอกว่าอย่าลบหลู่อย่างนี้ทดสอบทดลองกันได้เลย
จริงเหรอ ทดสอบได้นะ
ใหญ่ขนาดนี้
ไม่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะกระชับวงล้อมให้มันเล็กลงมันหน่อยไม่ดีกว่าเหรอ
ทดสอบมันต้องอันนี้แหละ
เอางี้ ระหว่าง
ก่อนเลย
อ้วกนึกกับอ้วกใครร้องก่อนเป็นลูกหมาเว้ย
พร้อมกัน
มาเลย
พร้อมนะ1 2 3พร้อมกัน1 2 3แสดงว่าต้องการอีก1 2
นี่คือตัวอย่างของความรุนแรงห้ามลอกเลียนแบบ
พี่เพชร พี่เพชรครับพี่เพชร พี่เพชร คือไอ้รอยสักที่สักไปวันนั้นนะครับพี่คือแบบว่า
มันอักเสบใช่ปะคะ
สำลี
พี่พลอยใสพี่พลอยใสคุณมาไปแอบสักมาแล้วมันอักเสบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดไปเลยหยุดไปเลยหยุดไปเลย
ครับพี่มาไปสักมาแล้วก็อักเสบครับ เอาที่ถ้านายปิดปากฉันได้นะพลอยใสก็จะรู้ว่านายไม่ใช่คน พลอยใสครับพี่มาไปสักมาแล้วก็พลอยใสครับพี่มาไปสักมาแล้วก็อักเสบ
ได้ยินแล้วหยุดตะโกนเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณพี่ม้า ไปสักมาแล้วอักเสบใช่ไหม ถามอีกครั้งนะคะคุณพี่ม้าที่อักเสบมาเนี่ยเป็นเพราะว่าไปสักมาใช่ไหม
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ มันแน่นมากเลยไปก่อนครับ
เอ้าเดี๋ยวคุณพี่ม้า
เธอคือเทวดาเทวดาเท